สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตัวรับ WiFi รุ่น YD-W ศูนย์ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ และทางร้านนะคะ ยังแถม ซี ดี WiFi USB Adapter ไปให้ลูกค้า หนึ่ง ชิ้น สินค้าชิ้นนี้จะรองรับ WiFi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง AC ที่มาตรฐาน AC หกศูนย์ศูนย์ สำหรับใช้งานกับเครื่อง Notebook หรือ PC Windows สิบ ได้เลยนะคะ ส่วนเสาของเขานะคะ สามารถหมุนเสาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะพับเก็บแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และยังรองรับ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วี อี พี รองรับสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะไบต์นะคะ รองรับคอมพิวเตอร์ พี ซี แล็ปท็อป และ Mac โอ เอส เลยนะคะ หากใช้ Windows สิบ ลูกค้าไม่ต้องไปลง driver เลยนะคะ ลูกค้าเสียบเข้าและสามารถทำงานได้ทันทีเลยค่ะ สินค้าชิ้นนี้น้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายด้วยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ